เข้าถึงนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ การเข้าถึง
ให้คุณเบลหลัง อ่าพี่เบลสวัสดีจ้ารักถิ่นบ้านเกิดสวัสดีจ้า มาทาง
ครับก็ ถึงเวลาเดิมครับทุกคนก็มาไลฟ์สะสมเวลาครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับผมก็ทำไมอันนี้ มือถือยี่ห้อผลไม้นี่ค่อนข้างจะสะดุดบ่อยมากๆเลยนะ ยี่ห้อผลไม้นะครับทุกคน ที่มาให้กำลังใจวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆไปเรื่อยๆนะครับบางคนบอกว่าเออ เอ่อเมื่อไหร่จะถึงไม่รู้ คือถ้าเราทำอะไรเพลินๆนะครับผมเวลาก็จะผ่านไปเร็วมากๆถ้าเรามัวใจจดใจจ่อรออะไรสักอย่าง <laughs> ขอบคุณทุกท่านเพราะเราไม่สามารถ ใครขึ้นห้องได้คือการที่ระบบ ให้เราผ่านการเป็นครีเอเตอร์ติดกระแส ถึงแน่นอนครับผม ก็เก็บทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยแต่ว่า มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราไม่หยุด
คุณรักถิ่นบ้านเกิดคุณศรีสุดาให้ดอกไม้นะครับ love love ทุกคนหัวใจนะครับ
ที่เราทำการเข้าถึง ได้เยอะแล้วเรามาเปลี่ยนชื่อทีหลังนะครับผมการเข้าถึงก็ตกฮวบฮาบเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้น
มาทางโปรไฟล์ครับขึ้นไม่ได้เนี่ยผมนี่ยังมีค้างอย่างเงี้ยหน้าจออยู่เลยครับผมมารับขึ้นห้องลองของโอเคเดี๋ยวผมจะลองขึ้นลูกสาวหลาลองลูกสาวหลานะครับ
กงใช่ไหม ฮ่องกงพายุเข้าใช่ไหม ฮ่องกงพายุเข้า ทายทุกคนนะจ๊ะจากคุณพี่วินนี่ครับผม เริ่มทำเหมือนกันอย่าลืมอย่าลืม ลืม เอ่อรู้สึกว่าของที่ยี่ห้อผลไม้นี่ อะไรนิดๆหน่อยๆก็ดับไปเลยนะครับทุกคน เพื่อนๆท่านคนใหม่ๆทุกท่านนะครับผม เพื่อนๆใหม่ๆทุกคนเนาะ ก็คือผมก็ใหม่นะแต่ว่าอันนี้ผมผมผ่านอันนึงแล้วแต่อันนี้ผมไม่ได้เชียร์ของอะไรนะครับผมไม่ได้เชียร์อะไรนะครับเชียร์ระบบนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มาเชียร์ขายอะไรเด้อ ครับผม ฉะนั้นวิธีโปรโมทเนี่ยก็คือต้องไปโปรโมท ตรงสถานที่ที่เราอยู่ ผมก็ตอนแรกผมคิดว่าอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะ
คุยกับลูกสาวอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคได้เลยจ้าคุยได้เลยตามสบายตามสบายนี่ผมดึงแล้วนะ ชีวิตอำลำสวัสดีทุกท่านครับผม คุณเบลกับใบหม่อนสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องค่ะ
ก็เจอกันที่ บ้านของทุกคนนะครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายครับผม
ครับชีวิตอำลำสวัสดีครับผม คุณมิสซ่ามาแล้วเออเป็น
คอมเมนต์ไม่ไหล ตอนนี้ ในในมือถือผมนะคอมเมนต์ของคุณสุพรรณีแปดหมื่นอยู่เลยครับ เขาก็จะแจ้งเรามาอะไรเงี้ย สวัสดีจ้าน้องกุ้งโอ้น้องกุ้งก็มาสวัสดีครับผมขอบคุณครับน้องกุ้ง
<laughs> ทำได้ยังไงอะแบบนั้นอะ ผมผมก็อยากจะทำแบบนั้นนะ คุณวรชนสวัสดีครับอันนี้ผมเชิญลูก
ขอบคุณคุณชนาธานขอบคุณคุณคุณนัทพาเพลินขอบคุณน้องไอครับผมคุณไมตรีนะครับผมคุณสมาลีครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณคุณสุทนครับผมคุณสมาลีด้วยครับผมขอบคุณครับ ก็
โอ้ เออนี่ผมเรียกผมเชิญคนขึ้นไม่ได้เลยนะ วันนี้ก็ให้ฉายเดี่ยวอีกแล้วตอนแรกก็ไม่นั่นมั่นใจว่าเออผมนั้นผมผมโปรโมทไปสองเหรียญครับ สองเหรียญมันจะให้อยู่ได้ประมาณ ประมาณสองวันประมาณนี้นะ สองวันนะครับทุกคน สวัสดีสวัสดีงามๆจ้าจากคุณรักถิ่นครับผมมาดามบ้านดอนมาพร้อมความไรทานนะครับผมอู้สวัสดีครับเผื่อแป๊บเดียวห้าดวงตาสวัสดีครับฮัลโหล <laughs> คุณคุณไมตรีสวัสดีครับยังไม่ผ่านเลยครับ <laughs> ยัง ขอบคุณนะครับที่ อ่ะผมผมรู้สึกว่า จะมองลงต่ำเหลือเกิน
เดี๋ยวเขาก็จะไปเข้าประตูหลังอีก เข้าอีกประตูหนึ่งนะครับทุกคน
วันหนึ่งก็
คุณรักถิ่นบ้านเกิดคุณศรีสุดาให้ดอกไม้นะครับ love love ทุกคนหัวใจนะครับ
คอมเมนต์ไม่ไหล ตอนนี้ ในในมือถือผมนะคอมเมนต์ของคุณสุพรรณีแปดหมื่นอยู่เลยครับ
สถานที่เที่ยวสวยงามนะครับผม เห็นเข้าเรือออกบ่อยๆนะครับ เรือออกบ่อยแล้วก็มองถ่ายรูปมาแล้วก็
คือยากยากกว่าเดิมนะครับยากกว่าเดิมมากๆคุณสมคิดแอบกิ่งสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมเออทำไมวันนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์ตรงนี้ บ้านท่านนะครับผมขอบคุณครับผมขอให้เพื่อนคนนอนหลับฝันดีนะครับบ๊ายบายสวัสดีก็ love love ทุกคนครับผมบ้างครับดึงป่าปอนขึ้นมาแล้วป่าปอนขึ้นอีกห้องหนึ่ง ป่าปอนขึ้นอีกห้องหนึ่งครับผม ท่านใดที่ ว่างๆก็มาคุยกันได้นะครับมีท่านหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับผมก็ อีกคุณดีออนครับไม่เห็นอะไรเลยครับในนี้มันแจ้งมาแล้วการเชื่อมต่อไม่สำเร็จครับผมเหมือนเขาเขา เขาขึ้นเอาของ stream ให้ผ่านก่อนไหม เอา stream ให้ผ่านก่อนก็ป่าปอนเดี๋ยวตาป่าปอนมาก่อนว่าเออผมจะไม่ไม่รอบห้องรอบบ้านรอบเมืองรอบโลกนะครับผมจากคุณสุทนครับ สวัสดีเช่นเดียวกันครับผมขอบคุณมากครับผม
โอ้ก็ก็อยากจะ วันนี้ยายไม่มาเนาะวันวันนี้ยายไม่มา ยายไม่มาก็จะคุยเรื่องแฮชแท็กสักหน่อย <laughs> เพราะยายเขา
สิ่งที่ทำให้การเข้าถึงน้อยคือการเปลี่ยนชื่อครับ <laughs> ใครใครเปลี่ยนชื่อแล้วเอาชื่อให้มันแน่นอนนะอย่าเปลี่ยน คอมเมนต์ไม่ไหล ตอนนี้ ในในมือถือผมนะคอมเมนต์ของคุณสุพรรณีแปดหมื่นอยู่เลยครับ เราทำตรงนี้ผ่านแล้วเขาก็จะดันให้เราขึ้นขึ้น มันเหมือนเราเป็น เอ่อ challenge ด้วย challenge ก็จะอยู่นั้นด้วยครับผม
ก็มีวิธีการจำของเขานะ เรียกสุสุสุเขาอาจจะ เขาจะพูดยากนะเขาก็มีวิธีอะไรดูบ้านป๋าก่อนว่าป๋าเขาขึ้นได้หรือเปล่า ป๋าเขาขึ้นห้องนู้นได้หรือเปล่า ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูนี่
การเชื่อมต่อไม่สำเร็จครับผม อ่าเขาเดี๋ยวผมจะลองเชิญคุณลูกสาวหลานะครับผม คุณทุกกำลังใจเลยนะครับมาดามสวัสดีน้องแอน มาดามพระ มาดามบ้านดอนนะครับสวัสดีคุณแอน ไม่งั้นก็คือไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับเนี่ย สวัสดีคุณฉัตรครับคุณณรงค์สวัสดีครับคุณณรงค์ก็สวัสดีคุณสุพรรณีครับอ่าแต่ละคนอย่างบางอ่า ถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์ แสดงว่าเราทำได้นะ คือถ้าเรา ถ้ามันผิดอ่ะ ก็คือผิดไม่ผิดก็คือเดี๋ยวเขาแนะนำมาเองเลยครับ <laughs> มันก็คือประสบการณ์ทุกคนเหมือนกันนะครับ ประสบการณ์โอ้ เออนี่ผมเรียกผมเชิญคนขึ้นไม่ได้เลยนะ วันนี้ก็ให้ฉายเดี่ยวอีกแล้วตอนแรกก็ไม่นั่นมั่นใจว่าเออผมเวลาผมพูดอะไรกับใครไม่ได้นะ เขาจะเรียกร้องความสนใจเขาต้องเป็นหนึ่งครับผม <laughs> ทุกคนมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า คุณดีออนสวัสดีทุกท่านครับคุณเจินป้าอยู่บ้านคุณฟาร์มจ้าโอ้ยขอบคุณที่รายงานจ้า <laughs> คนอื่นเขาขึ้นได้นะ คนอื่นเขาก็ขึ้นได้นะเนี่ยวันเนี้ยอาจจะเป็นแค่บางคน ก็อย่างว่าเนาะ บ๊ายบายครับ ผม
มาดามบ้านดอนนะครับตอนนี้
ก็จะมี <laughs> สู้ๆนะครับคุณสมคิด
คุณกุ้งก็สวัสดีทุกท่านจ้าคุณกุ้งสวัสดีทุกท่านครับผม รักถิ่นบ้านเกิดสวัสดีจ้าจากมาดามบ้านนอกครับคุณ
คุณณรงค์ก็สวัสดีลูกสาวหลาจ้าคุณณรงค์สวัสดีลูกสาวหลาสวัสดีครับผมจากคุณณรงค์ครับ คุณวรชนสวัสดีครับผมทุกคน ขอบคุณทั้งสิบห้าล้านดวงตาครับผมขอบคุณครับผม ไม่งั้นผมมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับเนี่ยผมดูข้างๆมาพร้อมความหนาว ไลฟ์เลยทำตามเขาเถอะครับนั่นน่ะคือการบ้านของเรา เขาแจ้งให้เราทำอะไรก็ทำตามนั้นเขาจะคือเหมือนว่าเขาจะดันเราด้วยอ่ะแจ้งมาแล้วการเชื่อมต่อไม่สำเร็จครับ ก็ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้ ผมเชิญเพื่อนๆไม่ได้เลยครับ ไลฟ์เลยทำตามเขาเถอะครับนั่นน่ะคือการบ้านของเรา เขาแจ้งให้เราทำอะไรก็ทำตามนั้นเขาจะคือเหมือนว่าเขาจะดันเราด้วยอ่ะ ไม่ค่อยจะมีมาเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมันมันเหมือนเขามันจำกัดเราอ่ะ
ทุกคนลองทำลองทำการเข้าถึงให้เข้าถึงเยอะๆนะเหรียญจะ เหรียญจะเด้งเออเด้ง เหรียญจะเด้งต่างกันเลยนะครับ เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับผม สวัสดีคุณป๋าพาอ้วนจากป๋านรงค์ครับ
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นผลตรงที่แหล่งที่เราอยู่ประมาณกี่ไมล์กี่ไมล์ขึ้นบอกไปจาก จากตัวมือถือเราอะครับผม ขอบคุณ